ไหนบอกว่าเจ้าเหนื่อยยังไงล่ะ แล้วทำไมถึงเหวี่ยงมันไปมา แค่ทุบหัวมันและเอาแก่นอสูรออกมาก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> อะไรกันอะไรกันท่านอาจารย์ การทำแบบนั้นน่ะมาทำให้ข้ารู้สึกดี เจ้านี่มันทำร้ายข้าอยู่นาน ลงมือเช่นนี้ก็ไม่ทำให้ท่านมีความสุขหรอกเหรอฮะ <laughs> แก่นอสูรของกิ้งก่าน้ำแข็ง มันต้องพอๆกับเม็ดยาวิญญาณระดับสูงแน่นอน <laughs> เฮ้ย เจ้าเด็กนี่ก็จริงๆเลยนะ กินแก่นอสูรหลังจากการต่อสู้ เจ้าอาจจะทะลวงขั้นสู่ระดับรากฐานได้เลยนะ ตัวข้าเองนั้นติดอยู่ในระดับก่อเกิดเป็นเวลานานมากแล้ว ครั้งนี้ข้าจะทะลวงสู่ระดับรากฐานให้ได้ ต้องได้แน่นอน จงทะลวง
<laughs>
ไม่เลวไม่เลว ฮะหา นั่นมันภัยพิบัติสวรรค์เหรอ นะนี่มันเกิดภัยพิบัติสวรรค์ได้ยังไงกัน คือว่าทำไมฟ้าถึงได้ปั่นป่วนละท่านอาจารย์ นั่นมันอะไรกัน นั่นคือภัยพิบัติสวรรค์นะ ภัยพิบัติสวรรค์นะนี่นะเหรอภัยพิบัติสวรรค์นะฮะ ในโลกใบนี้มีคนที่เต็มไปด้วยโชคแม้แต่พระเจ้าเองยังต้องอิจฉา จึงนำภัยพิบัติสวรรค์ลงมาเพื่อทำลายร่างกายของมัน เฮ้ย ใครกันน่าชะงุ่มงามชักนำให้เกิดภัยพิบัติสวรรค์กัน เอ้ย เฮ้ย เจ้ามองหาใครกันล่ะ นั่นมันก็เป็นเพราะเจ้านั่นแหละ ข้าอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยท่านอาจารย์ ข้าก็แค่ทะลวงขึ้นสู่ระดับรากฐานเท่านั้นเอง มันจะนำภัยพิบัติสวรรค์มาได้ยังไง ภัยพิบัติสวรรค์น่ะจะลงมาสู่ข้า มันจะคุ้มอย่างนั้นเหรอฮะ ภัยพิบัติสวรรค์ไม่ได้มองที่ระดับพลังนะ แต่มองที่ความสามารถต่างหากล่ะ นี่เหยเชิน เจ้าต้องข้ามผ่านไปด้วยตัวเอง ข้าไม่สามารถช่วยอะไรเจ้าได้ หากผ่านพ้นภัยพิบัติสวรรค์นี้ก็จะมีชีวิตต่อไปได้ แต่หากไม่อาจผ่านพ้นไปได้ ก็จะต้องดับสูญเท่านั้น เอ้ย ข้าจะไม่ไป ข้าจะไม่ยอมแพ้ แน่นอน ข้าเป็นแค่คนอ่อนแอ ที่เพิ่งข้ามผ่านเข้าสู่ระดับรากฐานเท่านั้นเอง มันก็ไม่แน่เสมอไปหรอกนะ ภัยพิบัติสวรรค์นั้นมีเวลาจำกัดในช่วงที่มันอยู่ไม่ว่าเจ้าจะหลีกเลี่ยงหรือต่อต้านก็ตาม สิ่งที่เจ้าต้องทำคือทำตัวเองให้มีชีวิตรอดด้วยทุกอย่างที่มี ด้วยทุกอย่างที่มีเข้าใจไหม เอ้ย เออ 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 เฮ้ยพลังมันไม่รุนแรงไปหน่อยเหรอ เฮ้ยเป็นบ้าอะไรอีกแล้วเนี่ยไม่มากไปหน่อยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยข้าแค่เพียงก้าวข้ามเข้าสู่ระดับรากฐานเท่านั้นเองเฮ้ยแค่นี้ก็ทำให้ไฟพิโรธได้แล้วอย่างนั้นเหรอ นี่มันยุติธรรมแล้วหรือไง
เฮ้ย นี่ข้ายังประเมินพรสวรรค์เจ้าต่ำเกินไปสินะ
เฮ้ยโอ้ยกระเด็นโอ้ยเจ็บนะเนี่ย เฮ้ย นี่มัน บ้าเอ้ย
อย่าเหย่เฉิน
เฮ้ยไม่เป็นไรแค่นี้จิบจิบ เฮ้ยเจ้าภัยพิบัติข้านั้นเป็นเพียงระดับพลังรากฐานเท่านั้นอยากจะฆ่าข้าเลยอย่างนั้นเหรอฮะ ข้าไม่ยอมหรอก เฮ้ย ไฟเทวะ โบยบินขึ้นไป อย่างซุปเปอร์แมน
นี่เจ้าเด็กบ้าคิดจะทำอะไรนะ
ทลายลงไปซะ
เหย่เฉินจะเป็นยังไงบ้าง
ข้าจะตายไม่ได้เฮ้ยไอ้บัดซบเอ้ยคิดว่าข้าจะตายง่ายๆเช่นนั้นอย่างนั้นเหรอ แปดบ้างเปล่าฟาดฟัน คงต้องใช้ท่านั้นแล้วสินะไร้ซึ่งความหวาดกลัวก็แค่จะต้องใส่ไม่ยั้งเท่านั้น แปดว่างเปล่า ฟาดฟัน บัดซบเอ๋ย ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก
เฮ้ยในที่สุด ก็ข้ามผ่านได้เสียที นี่เหย่เฉินเจ้าเป็นยังไงบ้าง
ข้าไม่ได้พ่ายแพ้แก่พระเจ้า และข้าไม่ยอมถูกโชคชะตากลั่นแกล้ง
เฮ้ยเจ้าเด็กโง่เอ๋ย ข้าเคยเห็นคนไม่ยอมแพ้แต่ข้าไม่เคยเห็นใครไม่ยอมแพ้เช่นเจ้า
ผู้ใดกันที่ก้าวข้ามผ่านภัยพิบัติไปได้ คนจากชิงยุนก็มาร่วมสนุกด้วยอย่างนั้นเหรอ
นี่หวังเต้าอยู่ ท่านรู้หรือไม่ว่าคนที่ก้าวข้ามภัยพิบัติได้นั้นเป็นผู้ใด
ข้ามาถึงก็ไม่เห็นคนแล้วละบางทีอาจจะตายไปภายใต้ภัยพิบัติแล้วก็เป็นไปได้
ท่านหวัง ท่านคิดว่าใครเป็นผู้เจอภัยพิบัติอย่างนั้นเหรอ เป็นคนของเฮิงยวนหรือเปล่า
เฮ้ยสำนักเฮิงยวนอย่างนั้นเหรอสำนักเฮิงยวนนั้นจะมีคนที่มีความสามารถเช่นนี้ได้อย่างนั้นเหรอเจ้าคิดว่าทุกคนสามารถเป็นผู้ของกายวิญญาณลึกลับจริงๆอย่างนั้นเหรอฮะ รอก่อนเถอะอีกในไม่กี่วันกายวิญญาณลึกลับของสำนักจึงหยางของข้าก็จะลืมตาตื่นขึ้นแล้วจะต้องทำให้เจ้าตกใจจนตาค้างแน่นอน <laughs>
ฮะ ดูเจ้าทำท่าทำทาง เหมือนกับว่าเจ้าเป็นผู้ครองกายวิญญาณลึกลับซะเองอย่างนั้นแหละตาแก่ เอ๊ะเอ๊ะท่านพี่กลับมาแล้วเหรออะนี่เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ไปบ่อวิญญาณหยกก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เออพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ทำไมถึงบาดเจ็บขนาดนี้ได้ล่ะ นี่อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เจ้าไปดำยาเพิ่มกำลังทั้งหมด ในชั้นเก็บของไมค่าเร็วเข้ากะเกิดอะไรขึ้น เขาได้รับบาดเจ็บได้ยังไง ท่านไปเจอกับผู้แข็งแกร่งมาอย่างนั้นเหรอ หลังจากเด็กคนนี้ก้าวเข้าสู่ระดับรากฐานก็ดึงภัยพิบัติสวรรค์มานะ อะภัยพิบัติสวรรค์อย่างนั้นเหรอระดับรากฐานเนี่ยนะ สามารถดึงดูดภัยพิบัติสวรรค์ได้อย่างไรกัน ขนาดผู้แข็งแกร่งอย่างพี่ใหญ่ยังไม่เคยดึงดูดภัยพิบัติระดับสวรรค์ เลยสักครั้ง ท่านอย่าไปล้อข้าเล่นเลยนะเอ้ยเจ้าคิดว่าข้าพูดล้อเล่นกับเจ้าอย่างนั้นเหรอฮะ น้องเอ๋ย อ่ะนี่มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ผู้ก้าวข้ามภัยพิบัติซึ่งเป็นดั่งโชคชะตาที่ขัดกับสวรรค์ผู้บ่มเพาะที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับรากฐาน ได้ดึงดูดภัยพิบัติสวรรค์ข้าไม่เคยได้ยินจริงๆ ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์ดินแดนฉู ความสามารถของเด็กนี้ไม่ธรรมดาแล้วเฮ้ยในที่สุดก็รอดแล้วโชคดีที่ข้ากลับมาได้ทันเวลา นี่หลิงเอ๋ออย่าได้บอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้เด็ดขาดล่ะ กับท่านเจ้าสำนักก็บอกไม่ได้อย่างนั้นเหรอคะ เฮ้ยอย่างน้อยก็ตอนนี้แหละ เฮ้ยยิ่งมีคนรู้เรื่องนี้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เรื่องของยาสวรรค์ว่างเปล่าสร้างปัญหาไว้มากมายในสำนักเฮิงหยวนหนึ่งตำหนักมีสองสายลับข้ายังไม่เจอพวกมันครบทุกคนเลย เพื่อปกป้องไม่ให้เรื่องเหยเชิญแพร่ไปทั่ว เราควรระวังไว้ให้ดีแล้วที่สำคัญ เด็กคนนี้ยังเป็นนักปรุงยาอีกด้วย อะหา นักปรุงยาอย่างนั้นเหรอเขาเป็นนักปรุงยาจริงๆอย่างนั้นเหรอทำไมท่านไม่เคยบอกข้าเลยล่ะฮะท่านพี่ เฮ้ย ข้าก็เพิ่งจะรู้เช่นกัน เด็กคนนี้ครอบครองไฟแท้จริงอีกด้วย ไฟแท้จริง ศิษย์ของท่านลึกลับเกินไปแล้ว เฮ้ย เขาค่อนข้างลึกลับน่ะ เฮ้ย ข้าจะไปที่ตำหนักยา เจ้าอยู่ที่นี่คอยดูแลเขาไว้ดีล่ะ เออ ได้ ศิษย์น้องจี ข้าได้ไปสอบถามแล้วว่าสำนักหึงยวนนั้นไม่มีศิษย์ที่ชื่อว่าเฉินเยี่ยนะ อ๋อ ไม่มีอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเขาจะโกหกข้ากัน เฉินเยี่ย ทำไมท่านถึงไม่เปิดเผยชื่อที่แท้จริงแก่ข้าล่ะ